พามาเที่ยวสวนสาธารณะรามอินทราค่ะ คิดว่าเล็กนิดเดียวปรากฏว่ามีฝั่งนี้ด้วย ต้นลำเจียกปกติจะอยู่ริมน้ำ อันนี้อยู่บนบกเลย แสดงว่าเมื่อก่อนแถวนี้ก็คือลุ่มน้ำ สวนกีฬารามอินทรามีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ
ก็ลงครั้งละ30 บาท รอบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ไม่ใช่15เหรอ
แต่ก่อนครับแต่เนี้ยขึ้นแล้ว
อ๋อ เสียค่าสมาชิกศูนย์ปีละ60
ไม่เกิน60 บาท
แล้วก็ค่าลงน้ำ
ครั้งละ30
ครั้งละ30 บาท พี่เคยไปใช้ของบางกอกใหญ่ ของบางกอกใหญ่เสีย15 บาทตอนนั้น แล้วก็ค่าสมาชิกปีละ40 แล้วก็พอล่ามามันขึ้นมา
อันนั้น ครับอันนั้นน่าจะเป็นศูนย์เยาวชน
อ๋อ
อันนี้ศูนย์กีฬาแต่ว่า
อายุ60ไม่ต้องเสียค่าบริการ
ประชาชนรับทราบดังนี้ 1. ผู้ที่มาออกกำลังกาย เดิน วิ่ง และปั่นจักรยาน โปรดสังเกตป้ายบอกทาง และใช้ช่องทางให้ถูกต้อง 2. ห้ามเล่นกีฬาทุกประเภทบนสนามหญ้า เนื่องจากจะทำให้หญ้าและแปลงต้นไม้ได้รับความเสียหายได้
เป็นสวนป่าขนาดใหญ่เลยค่ะ เขาเวียนทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนเนี่ย มีลักษณะเป็นแบบเนินเขาสูงขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วมีข้างบนสูงลิ่วเลย แปลกดี เป็นสวนสาธารณะที่ อยู่บนเนิน เนินเขา มันมีทางวิ่งด้วยนะ แต่ว่าพี่เพน ขี้เกียจเดินย้อน เลยขึ้นทางนี้ เนี่ย เดี๋ยวถ่ายลงไปข้างล่าง ดีไหม หลายกิโลเนี่ยวิ่งกันไปวนไปวนมา จักรยานก็มาปั่นได้นะคะ รอบข้างล่างรอบใหญ่เลย เนี่ยด้านล่างคนก็เดินกัน มะค่าโมงมะค่าแต้ ทั้งหมดนี่กี่กิโลได้คะระยะทาง ไม่ตอบไม่ตอบ
ผมมา
ค่ะ
อ๋อ พูดถึงรอบไหนอะ
รอบใหญ่เลยค่ะ
อ๋อรอบใหญ่มัน750มา
อ๋อไม่ถึงกิโลเหรอคะ
ไม่ถึงครับ
ดูมัน
โทษนะตาลุงไม่เห็น
ขอบคุณมากค่ะดูมันกว้างมากหนูเนอะ
750ครับไม่ถึงกิโล
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับครับเขาจะมีไอ้เนี่ยเขาจะขีดไว้50 50 50แล้วต่อไปก็100
อ๋อ
150
ขอบคุณค่ะ รอบล่างนะคะ
ครับรอบใหญ่อะ
อืม ขอบคุณค่ะ นี่มุมนี้สวยเลยเห็นไหมคนวิ่งรอบใหญ่กัน เพนอยู่บนเนิน นั่นสิเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าว่าทำไมสวนสาธารณะเล็กนิดเดียว ที่ไหนได้ใหญ่มาก เจี๊ยบ ผักบุ้งกวางตุ้ง ถั่วฝักยาว เต็มเลยค่ะสวนสาธารณะปลูกไว้